สวัสดีครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็มาอยู่ในเกมเอ่อ Unturned นะครับก็สำหรับเอ่อเกมนี้นะครับก็มีแฟนคลับขอมานะครับผมก็เลยจัดให้ตามคำขอนะครับก่อนอื่นเลยนะครับแล้วก็มาศึกษาเรื่องเกมกันก่อนนะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับดูภาพนี่มันเหมือนเอ่อ Minecraft ป่ะเออคล้ายๆกันนะนะอันนี้ผมต้องวิ่งไปไหนผมยังไม่รู้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้อง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรวะ นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องหาเมืองนะครับผมเห็นหลังคาบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งตรงเข้าไปในเมืองแล้วกันนะครับก่อนจะเข้าเกมมานะครับผมก็ได้ทำการเข้าเซิร์ฟนะครับซึ่งมันเขียนว่าเซิร์ฟไทยนะครับผมก็เลยทำการเข้าเกมมาเลยนะครับเออมันก็เป็นแบบนี้นะครับเป็น map ใหญ่ๆนะครับ map โง่ๆนะฮะ ซึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่ป่าไม้นะครับรกรุงรังนะฮะ <laughs> ป่าไม้เรียบๆนะฮะแหลมๆนะครับไปเดี๋ยวเราวิ่งเข้าเมืองกันนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็เห็นหลังคาบ้านคนแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ระแวงหน้าระแวงหลังไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่ไม่ดีมันจะมาหาเรานะครับผมเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ ผมเห็นเขียวๆนี้ผมว่ามันต้องเป็นซอมบี้นะครับเพราะว่าผมเล่นไปประมาณตาสองตาแล้วแหละนะฮะเอ้าล็อกนะครับ เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้เปล่าวะ เฮ้ยต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีอาวุธเราจะสู้ซอมบี้ไม่ได้นะครับเออโอ้ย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 เอากูนอนทำไมวะเนี่ยไอ้ชิบหายเอ้ยวิ่งดิเดี๋ยวเดี๋ยวหาอาวุธก่อนนะครับ เอามาดิ มาดิวิ่งหนีนะครับวิ่งหนีนะครับ เฮ้ยแม่งไม่มีอาวุธเลยว่ะเสื้อนะครับโอเคใส่ทรงใส่เสื้อให้เรียบร้อยนะครับ เปิดตู้ตู้ไม่มีอะไรอีกเอา เอา เอาเอาตายตายกูตายนะครับ เอาใจเย็นเพื่อน เอา เอาทำไมกระโดดไม่ได้วะโอ้โห ตายเลยกูตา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 ยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปเล่นใหม่อีกสักรอบนะครับเออผมว่ามันมันก็แจ่มดีนะภาพมันลื่นนะฮะแต่ว่า <laughs> แต่ว่ากราฟิกมันเหลี่ยมๆนะครับ <laughs> อันนี้ต้องเข้าใจตัวเกมด้วยนะครับ เออข้างในนะครับมีซอมบี้อยู่นะครับ อันนี้เก็บได้เปล่าเก็บไม่ได้นะครับไม่ใช่เกมอาร์คนะครับ <laughs> ปึ๊บนะฮะอ๋อชั้นสองนะครับบันไดนะครับ รู้สึกว่าบันไดมันจะเรียบเกินไปนะครับมันจะเรียบไปไหนวะ เฮ้ยอะไรเอ่ย อ๋อกระเป๋าเหรอไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราเช็คของนะครับได้กดตัว G นะครับอ๋อ น่าจะเสื้อเกราะหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับ อะไรวะทำไมไม่มีของเลยวะ สำหรับเกมนี้ก็เล่นได้อีกอีกโหมดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโหมดอ่า พี วี พี นะครับ นะฮะ โหมดนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเอ่อแบบยังไงล่ะ Survival หรือเปล่านะครับ อุ้ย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 เอ้ยทำไมปากมึงสีฟ้าวะเอ้ยมันพ่นพิษเว้ย โอ้โหแม่งพ่นพิษใส่กรูนะฮะ เรามาดูหลังนี้กันนะครับว่ามันมีของอะไรบ้างนะฮะ รู้สึกว่ามันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ อันนี้ตังเหรอครับ อ๋อ drop ตังได้ด้วยนะครับ อันนี้อะไรใบไม้จากข้างนอกชัวร์นะฮะ อะไรเอ่ย อันนี้อะไรวะ ไข่เหรอ ไม่ได้อ่านเมื่อกี้ลืมอ่านนะครับ โอ้ย ไม่เห็นมีของอะไรเลยวะ อะไรวะเนี่ย ทำไมมันโล่งโจ้งแบบนี้นะฮะ วัยรุ่นเซ็งนะครับ อันนี้เอาไว้ทำไมได้ อ๋อ เอาไว้กินนะครับ เพิ่ม รู้สึกว่าจะเพิ่มพลังหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจครับ มีอะไรหรือเปล่า เพิ่มอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปดูของอีกรอบหนึ่งนะครับ เก็บเงินนะครับ เก็บเงินไว้นะครับ ไม่รู้เก็บไว้ทำไมนะครับ รู้สึกว่าแถวนี้ไม่มีใครเลยนะ กด เอ็ม ได้หรือเปล่านะฮะ อ๋อ นี่ไงนะครับ อันนี้เป็นเมืองที่เราอยู่นะครับ อืม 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 เมืองใหญ่พอสมควรนะครับ น่าจะมีคนนะฮะ อ๋อ คนมีแค่นี้นะครับ นี่นะครับ แล้วกูจะเจอคนได้ยังไงวะเนี่ย แมปตั้งใหญ่ คนก็นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเล่นฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งไปคิดมากเลยนะครับ เอาแล้วไงนะฮะ เจออะไรเอ่ย เจอปืนนะครับ ลูกกระสุนไม่มีนะครับ เออ เนาะ อันนี้อะไรวะ อันนี้เป็นลูกกระสุนหรือเปล่า น่าจะใช่ลูกกระสุนนะ แล้วทำไมกูเก็บไม่ได้วะ อ้าว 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 มั่วไปหมดเลย เอ้า เดี๋ยว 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 อยู่ไหนวะเนี่ย มันเล่นยังไงวะ เอา drop ไป เอาร้อยหนึ่งมาได้เปล่า ร้อยหนึ่งไม่ได้นะครับ ความจุเต็มนะครับ อันนี้เสื้อเกราะนะ น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวเราลองเก็บกระสุนก่อนนะครับ กระสุนเก็บไม่ได้ครับ เอ้า อะไรวะ เงินเหรอ เอา drop เงินไปนะครับ ผมจะเก็บกระสุนนะครับ ก็ยังเก็บไม่ได้นะครับ เออ ทำไมเก็บไม่ได้วะ เออ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไปแค่นี้ก่อนนะครับ อาจจะมีกระเป๋าก็ได้นะครับ อาจจะมีกระเป๋าก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหากระเป๋าก่อนนะครับ เพื่อจะมาเก็บกระสุนนะครับ อ้อ หน้าจอมึงจะเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย คอมมึงแค่เครื่องเดียวเองนะครับ โอ้โห คอมเยอะมากๆนะครับ รู้สึกอันนี้จะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ ทำไมกล้องเว็บแคมมึงใหญ่จังวะ นะฮะ เหมือนกล้องวงจรปิดบ้านกูเลยนะครับ โอ้โห บันไดนะฮะ โอ้โห บันไดนี่เรียบมากนะครับ กูนึกว่าสไลเดอร์นะครับ หาของต่อนะครับ รู้สึกว่ามันจะ survival จริงๆนะครับ มันไม่มีอะไรให้เลยนะครับ มีเทปอยู่อันนึงนะครับ เทปโง่ๆนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ กูซักตัวเองได้ไหมเนี่ย หมุนติ้วติ้วติ้วเนี่ย เออ นะฮะ ในนี้มีอะไรหรือเปล่า อันนี้คืออะไรนะครับ ฮะ หมวกนะฮะ หมวกนะครับ อันอย่างใหญ่เลยนะครับ ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ กระสุนอยู่หลังนี้นะ หลังใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกระเป๋าแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาเก็บมันนะครับ อันนี้อะไร โทรศัพท์โง่ๆนะครับ อย่าไปสนใจเลยนะครับ มาเปิดออกมานะครับ ไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ เออ ถ้าเกิดกูเจอคนนี่กูก็โดนยิงตายฟรีๆใช่ไหมนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือมันเป็นบ้านโง่ๆทั้งเมืองนะครับ ที่เป็นยิ่งกว่าเมืองร้างนะครับ บอกตรงๆนะครับ เออ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับเผื่อมันจะมีอะไรบางอย่างเอ้ยอันนี้คืออะไรนะครับ แฟต เขาเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้ อันนี้อะไรเอ่ยเก็บดูนะครับเป็นกระเป๋าหรือเปล่า เออเป็นกระเป๋านะครับเออโอเคโอเคแบบนี้ก็น่าเล่นอยู่นะครับเจอกระเป๋าสักทีนะครับ เดินมาตั้งนานไม่เจอกระเป๋าเลยนะครับอ่ะเปิดตู้ออกมาไม่มีอะไรเช่นเคยนะครับ ตู้นี้ไม่อยากจะเปิดเลยนะครับเปิดแล้วมันไม่มีอะไรไม่รู้จะเปิดทำไมนะครับ อืมไปเดี๋ยวเราไปเก็บกระสุนหลังเดิมของเราดีกว่านะครับ กระสุนอยู่ไหนนี่นะครับกระสุนโง่ๆอยู่บนโต๊ะนะครับอ้าวเก็บไม่ได้นะครับ เป็นอะไรเอ่ยนะครับทำไมถึงเก็บไม่ได้ครับผม สี่สิบลูก ก็นี่ไง กระเป๋าก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไง ทำไมกูถึงเก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ ช่างมันนะครับ อืมไม่อยากเก็บแล้วนะครับ เก็บไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเออช่างมันเถอะเนาะเก็บแต่ปืนมาก็พอนะครับ โอ้ เวรกรรมจริงๆนะครับ ซอมบี้ก็ไม่มี ไหนเรามีอาวุธอะไรบ้างเรามีอาวุธแค่อันเดียวนะครับ อาวุธก็โง่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ๋ออันนี้เป็นช่องนะครับช่องที่หนึ่งช่องที่สองหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจไปเราไปดูหลังอื่นบ้างนะครับหลังไหนที่เรายังไม่ได้ดูเลยเอ้ยเจอซอมบี้นะครับ โอ้วิ่งสุดชีวิตเลยนะครับ อย่าไปสนใจนะครับ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยตายโอ้ยกูตายกูตายแล้วนะครับ โอ้โหมันยิงยังไงวะเนี่ยโอ้โหกระสุนก็ไม่มี นะฮะโอ้โหจะไปไหนดีวะเนี่ยกระสุนโง่ๆเอ้ยทำไมข้าถึงเก็บเจ้าไม่ได้เล่นแบบนี้มันจะสนุกเหรอวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเสียงมีคนเฮ้ยมีคนยิงปืนเว้ย เฮ้ยมีคนยิงปืน ช่วยด้วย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 ยูยูช่วยด้วยช่วยด้วย คนไทยหรือเปล่าช่วยเราด้วยเราโดนเอ่อซอมบี้ลอบกัดอยู่ช่วยด้วยช่วยด้วย คุณคุณช่วยเราด้วยฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเราไหมโอ้ยซอมบี้เยอะจัดนะครับฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย มันจะยิงกูหรือเปล่านะครับขอให้มันอย่ายิงกูนะฮะ อยู่ไหนวะฮัลโหลฮัลโหลอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับผม นี่ไง เฮ้ยมันนอนตายอยู่นะครับ เฮ้ยไฟฉายไฟฉายเอามาตีได้ไหม เอามาตีเอามาตีเอามาตีก่อนเอามาตีก่อนนะครับเอามาตีก่อนเดี๋ยวเราจะไปเก็บของไอ้คนนั้นนะครับที่มันยังนอนอยู่กลางถนนนะครับ รู้สึกว่ากระผมนั้นใกล้จะตายแล้วนะครับโอ้ยมันต้องมีเทคนิคการตีนะฮะเข้าใส่ อืออือ headshot headshot อุ้ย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 ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับไม่อยู่แล้วนะครับโอ้โห ไม่สู้นะครับไม่สู้นะครับอุตส่าห์เจอคนนะครับโอ้โหแต่ไม่มีอาวุธนะครับ อาวุธหายากมากนะครับเกมนี้แนะนำอย่าเล่นครับ เฮ้ยมันฟื้นเหรอ เอ้ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่คนครับ ซอมบี้นี่มันมีเขตจำกัดของมันหรือเปล่าผมจะวิ่งหนีมันนะครับน่าจะหนีได้นะเออ หนีได้ด้วยนะครับมันมันมีเขตนะครับมันมีขอบจำกัดนะครับเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าอุ้ยของ อุ้ย อุ้ยรู้สึกหนักนะครับ อันนี้คืออะไร ถืออะไรอยู่มะเนี่ย มีมีกระสุนไหมไม่มีกระสุนนะครับ เดี๋ยวเราย่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอุ้ยของเต็มเลยนะครับ น่าจะเป็นของนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บของเก็บอุ้ยปืนนะฮะอุ้ยสไนปง sniper นะฮะว้าว กูจะโดนสอยไหมเนี่ย อุ้ยของของ เก็บของเก็บของเอาของเต็มเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันต้องมาเกิดแถวนี้แน่นอนนะครับ ผมขออนุญาตหมอบก่อนนะครับเออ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 เอาลนแล้วกูลนแล้วนะฮะปืนนี้ไม่มีอะไรนะครับ drop ยังไงนะครับนี่ฮะ drop โอเคเรามาใช้ปืนนี้กันดีกว่านะฮะ ปืนหนังยางหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันเหมือนปืนหนังยางจังนะครับ เก็บยาเก็บยา โอเคโอเคโอเคนะครับ มีแม็กมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับโอ้โห สุดยอดนะฮะมาแอบเหมือนเดิมนะครับมาเคลียร์ของครับผมเคลียร์ของนะครับ แถวบ้านเรียกเคลียร์ของนะฮะเฮ้ยปืนอันนี้ก็มีนะครับอ๋อสุดยอดไปเลยนะครับสุดยอดโอ้ว้าวสุดยอดแจมโบะนะฮะเออรู้สึกว่าทำไมของเยอะจังวะ ถอดเสื้อได้ไหมถอดได้นะครับถอดกางเกงได้ไหมอันนี้อะไรเอ่ยนี่ไม่แน่ใจนะครับถอดไว้ก่อนนะครับโอเคเราต้องเก็บกระสุนเก็บยาไว้เยอะนะครับเก็บ แม็กเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับมันมี safe zone ไหมวะ มีคนเปล่าวะ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองยิงนะครับเจ้าซอมบี้โง่ๆนะครับมันอยู่ไหนกัน อันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีคนยิงปืนครับ นะฮะ ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตขอ ขออนุญาตปั๊มเลือดก่อนนะครับ บึ้ง บึ้งนะฮะ อันนี้ใส่เลือดได้หรือเปล่า drop ไปเหอะไฟชงไฟฉายโง่ๆ เอ้า แล้วเลือดใส่ช่องไหนวะเนี่ย เราส่องคนก่อนนะครับเผื่อมีคนนะครับ โอเคไม่เจอครับผม เดี๋ยวเรารอหลอยคนก่อนนะครับ เสี้ยนแล้วเนี่ยเสี้ยนแล้วนะครับ เมืองนี้ก็ไม่น่ามีครับผม อย่างนี้ไม่น่ามีไม่น่ามีเลยแฮะ อะไรวะคนก็โดนซอมบี้ตบตาย มันใช่เรื่องหรือเปล่าเนี่ยมันใช่เรื่องหรือเปล่า อืมมองไม่เห็นซอมบี้เลยนะครับหรือว่าต้องเข้าไปใกล้ๆ อยากลองยิงหัวซอมบี้สักนัดนะเมื่อกี้มันเอ้ยนี่ไงนี่ไง โบ นะฮะว้าวสุดยอดนะครับอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ตายตาย ตายตาย อุ้ย อ้า เออ โอเคครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบใจอะไรยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ